โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GAME TV แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นให้ จบอันแรกสักทีนะ ไอ อันเนี้ยอันแรกอะครับ จะได้ให้จบสักทีจะได้ไปเล่นอันอื่นบ้างนะครับ ผมงงมากเลยทุกคน คือแบบ ทั้งที่ผมเบาเสียงไว้มากๆ แต่ทำไมเสียงใน YouTube ผมไปดูมาทำไมโคตรดังเลย ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลย โอ้โหเมื่อตอนนั้น เขาเล่นผมซะเกือบตาย ผู้ช่วยมันดียังไงครับ ซื้ออะไรดีอะ ผมขอซื้ออันนี้ก็แล้วกัน ตีได้70 damage 200อู้ดีนะ งั้น ไปเริ่มกันเลย ด่านที่10โอ้ อันนี้ฟัน กระโดด เตะ กระทืบ โอเค ฟันอยู่ตรงนี้ ฮะ ฟันอากาศก็ถือว่านับด้วยเหรอครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โห ผมใช้ได้เปลืองมาก โห ผมใช้เปลืองอ่ะ ชึบ ผมเกลียดแมงมุมอ่ะ เย้ ผมยังไม่ตาย สุดยอดไปเลย ถ้าเสียงเบาไปขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องแบบพูดย้ำๆนะ เพราะว่าแบบ เสียงผมเบานะ โอ้ งั้น โอ๊ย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  โอ้ด่านนี้ผมเกลียด ด่านนี้ ผมต้องกำจัดไอ้ลูกอันนั้นก่อน ไม่งั้นเล่นลำบากครับ โอ้ย อ้าวเฮ้ย ม็อบ เอ้า ม็อบ ม็อบโอ้ย โอ้ย เออปล่อยมันไว้งั้นแหละ เฮ้ยไอตัวนี้ จะโอ้ยจะโอ้ย ขอยอมเสียหน่อย เอ้ยโอ้ย เย้โอ้ย โอ้โหมันจะตายอยู่แล้วแค่โดนไอ้ลูกตุ้มมันนั้นมันก็น่าจะตายแล้ว อุ้ยผมเพิ่งสังเกตเลือดตัวเอง เฮ้ยตัว อันตรายทั้งหมดเลย อันตรายพวกนี้อันตราย โอ๊ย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 โดนลุมโอ้ย ตายจนเลย อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเคครับกลับมาอีกแล้ว เมื่อกี้พลาดไปหน่อยครับ พลาดเผลอไปกดออกเฉย ถ้าจะมาเล่นใหม่มันก็แบบ มันก็ช้านะ โอ้ย ยิงอยู่นั่นแหละ โอ้ยทำไมตัวนี้มันอึดจัง เฮ้ย เดี๋ยวผมจะตาย ว้าย โอ้โห เลือดเหลือแค่นี้ จะตายอยู่แล้วทำไง โหยังไม่ผ่านอีกเหรอ เออ ผ่านสักที โห ช่วยชีวิตคนไม่ทัน ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ เอ้า โอเคครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมลืมไปเลยว่ามันมีอีกอะ ผมก็นึกว่ามันจบแค่ด่าน10นะครับ ก็ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ